สวัสดีค่ะ โครเชต์ by ออมสินนะคะ คลิปนี้จะมาพาเพื่อนๆต่อนะคะ เราต่อได้มาหลายเส้นแล้วละต่อได้มาหลายเส้นแล้วค่ะ เราจะต่ออย่างนี้นะ ให้ดูทางด้านยาวนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ เราจะทำชายให้มันบานออกนะคะ เพื่อนๆเราก็ จะต่อเราจะมาร์กไว้ ใส่โซ่ตรงนี้มาถึงตรงนี้เราจะใส่โซ่สี่นะคะ โซ่สี่ แล้วพอมาถึงตรงนี้เราจะใส่โซ่สามแล้วพอขึ้นมาจนถึง ตรงนี้จะใส่โซ่สองนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ก็อย่างที่อธิบายไว้ตอนที่เราวางผังนะคะ วางผังลาย เราก็จะทำให้ ลายมันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จะต่อไปทิศทางเดียวกันทุกเส้นทุกเส้นนะคะ อย่างนี้ เราก็จะมาเริ่มต่อกันเลยนะคะ คือเส้นนี้ที่จะเอามาต่อเข้าหานะคะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวต่อเสร็จจะวางให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าต่อออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้คือจุดที่เรามาร์กไว้ คือเราจะต่อขึ้นมา ใส่หากันตรงนี้สองเส้นติดกันตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้จะเป็นโซ่สี่นะคะ แล้วจากโซ่สี่ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นโซ่สามทีนี้ก็จะขึ้นมาจนจบแถวก็จะเป็นโซ่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะทำ ไหมเชื่อมกับ ตัวนี้นะคะ เราจะเอาสองเส้นมาติดรวมกัน เราจะนับจากตรงนี้นะคะ นับจากตรงนี้1 2 3ลงปุ่มที่3ปุ่มนี้ เชื่อมติดนะคะ แล้วก็โซ่4 1 2 3 4ทีนี้เราก็จะไปเอาเส้นนี้ขึ้นมา เส้นนี้ เราจะลง มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะนี่เห็นไหม เราก็จะลงปุ่มนี้ ปุ่มแรกของกลีบนี้นะคะ ช้าหน่อยนะไปช้าๆนะคะเพื่อนๆลงเชื่อมติดเลยค่ะ เชื่อมกับปุ่มแรก X แล้วก็โซ่4 2 3 4อย่างนี้ เสร็จแล้ว ข้ามมาปุ่มนี้นะคะ ลงปุ่มนี้ เชื่อม แล้วก็โซ่4มันจะเป็นชายนะเราจะใส่โซ่4เพื่อให้ชายมันบานออกนะคะ ข้ามไปฝั่งนี้เชื่อมกับปุ่มถัดไปแล้วก็โซ่4ข้ามกลับมา4แล้วก็มาลงปุ่มนี้ ทีนี้ก็โซ่4 2 3 4มันจะได้2จุดแล้วนะแล้วทีนี้ก็จะมาลงจุดที่3ตรงนี้ ปุ่มถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่4ข้ามกลับมา3 4ข้ามกลับมาทีนี้เราจะมาลงลายนี้นะปุ่มแรกของลายตรงนี้ลงปุ่มแรก แล้วก็โซ่4เหมือนเดิม4แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะสังเกตว่ามันจะเหลือ4นะคะเพื่อนๆนับจากปุ่มตรงเชื่อมต่อตรงนี้นะ1 2 3 4ใช่ไหมปุ่มนี้เราจะไม่ลงนะคะเราจะเว้นไว้แล้วเราจะมาลงปุ่มนี้ ข้าม1ปุ่มนะคะ แล้วก็โซ่4แล้วก็ข้ามกลับมาลงปุ่มถัดไป โซ่4ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบให้ชายมันบานก็จะใส่โซ่ปกติก็คือโซ่2นะคะโซ่2ข้ามกลับไปกลับมานะคะแต่ของเราจะให้ชายมันบานเราก็ใส่โซ่4แล้ว ต่อขึ้นไปหาช่วงอกก็จะใส่โซ่2นะคะอันนี้ก็จะลง ปุ่มนี้2 3 4แล้วก็ลงปุ่ม ข้ามมาปุ่มนี้ปุ่มถัดไปนะคะข้ามมาฝั่งนี้ลงปุ่มถัดไป อย่างนี้แล้วก็โซ่4 3 4มาลงปุ่มถัดไปตรงนี้ แล้วก็โซ่4ข้ามกลับมา3 4พอข้ามกลับมาฝั่งนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเหมือนฟันปลานะคะเพื่อนๆ ตรงกีบกลางกีบกลางกีบคือปุ่มนี้เราจะเว้นไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้กลางกีบตรงนี้เราก็จะเว้นไว้1ปุ่มเหมือนกัน เราโซ่สี่แล้วนะโซ่สี่แล้วเราจะข้ามกลับมาละ ตรงนี้มันก็จะเหลือ4เหมือนกัน1 2 3 4ปุ่มนี้เราไม่ลงนะเราจะมาลงปุ่มนี้ จะเว้นไว้1ปุ่มเหมือนกัน ถ้าถึงกลางกีบ อย่างเงี้ยกลางกีบทุกลายทุกช่วงเราจะเว้นไว้1ปุ่มตรงนี้ นะคะ เราจะลง3ปุ่มริม เราจะลง3ปุ่ม1 2 3แล้วก็เว้น1แล้วก็มันจะเหลือฝั่งนี้มันก็จะเหลือ1 2 3เหมือนกันเพราะว่าแต่ละกีบมันจะมี7ปุ่ม1 2 3 4นะคะเสร็จแล้วเราก็จะข้ามมา ฝั่งนี้มันจะขึ้นกีบใหม่แล้วนะข้ามมาขึ้นกีบใหม่ตรงนี้ ลงปุ่มนี้ เพื่อนๆถ้าดูไม่ทันกดหยุดกดย้อนนะคะจะไปช้าๆนะคะ แล้วก็ ข้ามมาลงปุ่มนี้ปุ่มถัดไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็โซ่4 3 4ข้ามไปฝั่งนั้นลงปุ่มถัดไป แล้วก็โซ่4แล้วก็ข้ามมาปุ่มสุดท้ายของกีบนะคะตรงนี้จะเป็นปุ่มสุดท้ายของกีบเสร็จแล้วเราก็จะโซ่4แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ลงอีก1ครั้ง มันก็จะเหลือ4ตรงนี้นะแล้วทีนี้เราก็จะ1 2 3 4เราจะข้ามกลับมา ขึ้นกีบใหม่ตรงนี้เราจะขึ้นกีบใหม่ก็ลงปุ่มนี้ ปุ่มแรก เสร็จแล้วก็โซ่4ข้ามกลับไป พอข้ามกลับมาฝั่งนี้ มันก็จะเหลือ4ปุ่ม เราก็จะลงปุ่มนี้ปุ่มแรกเราไม่ลงเราจะลงปุ่มที่2ตรงนี้2 3 4แล้วก็ลง ปุ่มถัดไป เราจะช้อนเอาให้หมดนะคะ1 2 3 4แล้วก็ข้ามมาลงปุ่มนี้1 2 3 4ตรงนี้มันได้2แล้วก็ลงปุ่มที่3ตรงนี้ แล้วก็โซ่4นะคะ โซ่4มาลงฝั่งนี้จะเป็น กีบของฝั่งนี้จะเป็นปุ่มสุดท้ายแล้วนะ มันก็จะสลับไปสลับมาอย่างนี้แหละค่ะ พอเราทำไปทำมามันก็จะชินเองทำแรกๆมันก็จะดูงงๆนิดนึงนะทีนี้มันก็จะเหลือ4ปุ่มนะฝั่งนี้ เราก็มาเว้น1ปุ่มเหมือนเดิมก็มาลงปุ่มนี้ เดี๋ยวจะกางให้ดูนะคะว่าพอมันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะพอเรา ก็มาลงกีบใหม่นะคะตรงนี้จะเป็นกีบใหม่แล้วนะขึ้นกีบใหม่แล้วนะคะ มาลงตรงนี้ โซ่สี่ มันจะถึงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วนะ แล้วก็มาลงตรงนี้1 2 3 4แล้วก็ลงปุ่มถัดไป ถ้ามันยังไม่ถึงตรงกลางตรงนี้เราก็จะลงไปให้ได้3 4นะคะ แล้วก็ลงกีบนี้จะเป็นปุ่มสุดท้ายละทีนี้ก็ แล้วก็โซ่4ค่ะ2 4นะคะ4ลงอีกหนึ่งครั้งตรงนี้ แล้วก็โซ่4 3 4โซ่4ข้ามกลับมา ขึ้นกีบใหม่นะคะลงตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นโซ่3แล้วนะ เราจะใส่โซ่3ทีนี้โซ่3นะคะโซ่3มาจนถึงตรงนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะจะใส่โซ่2ตลอดแถวก็ได้ ก็ข้ามมาฝั่งนี้มันก็จะเหลือ4เราก็ลงปุ่ม นี้ไม่ลงลงปุ่มถัดไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะกางงานให้ดูนะโซ่3ค่ะ โซ่3ก็มาลงตรงนี้ นะคะเดี๋ยวละ ทีนี้ก็มาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือโซ่3ปุ่มนะคะ3ปุ่มพอมาถึงกลีบตรงนี้มันจะเว้นหนึ่งปุ่มเห็นไหมคะตรงนี้แล้วก็ มาถึงฝั่งนี้มันก็จะเว้น1ปุ่มเหมือนเดิม พอมาถึงกลางกลีบก็จะเว้นอย่างนี้นะคะ ก็ทำอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะคะจนเราจะจบแถวตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมาถึงตรงนี้จะพาทำอีกครั้งหนึ่งตอนจบแถวตรงนี้นะคะ